เคล็ดลับทำประกันบำนาญนะครับผมก็ข้อแรกเลยนะ เริ่มเร็วครับ สมมุติคุณเริ่มช่วงอายุ ยี่สิบ สามสิบ กับคุณไปเริ่มอายุตอนช่วงอายุ สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ยโอ้ตอนอายุ ยี่สิบ สามสิบอะอาจจะส่งปีละแค่ไม่กี่หมื่นเองนะ แต่ว่าถ้าไปเริ่มตอนอายุ สี่ ห้าสิบ อย่างเงี้ยเริ่มมาครับ จะใช้เงินก้อนต่อปีเนี่ยเยอะมากมากข้อดีอีกอย่างคือตอนเวลาเราเริ่มจ่ายบำนาญเร็วครับผม นอกจากเราจะจ่ายต่อปีอะน้อยลงเนาะเรายังได้ประโยชน์จากการลดหย่อนภาษีด้วยนะครับตรงนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก สองครับ คือหาเงินเยอะๆครับ อันนี้อันนี้พูดตรงไปตรงมานะ เพราะว่าการหาเงินเยอะๆ หรือว่าเรามีรายได้เยอะๆ จะ สี่สิบ วงเล็บอะไรก็แล้วแต่ พอเราฐานภาษีเยอะขึ้น เราสามารถซื้อประกันบำนาญได้เยอะขึ้น รายได้เยอะขึ้นเนี่ย ฐานภาษีของเราก็จะเยอะขึ้น ซึ่งฐานภาษีตรงนี้สามารถเอามาลดหย่อนบำนาญได้อีกเนาะ สมมติได้ลดหย่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ก็หมายความว่าเราซื้อประกันบำนาญแสนหนึ่งแล้วได้ลดหย่อนอ่ะก็คือ สองหมื่น บาท สามหมื่น หรือ สามหมื่นห้าพัน ต่อปีเลยนะ จ่ายประกันบำนาญแสนหนึ่งได้ในราคา แปดหมื่น เจ็ดหมื่น ก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะ ถูกปะสามคือเลือกแผนประกันบำนาญที่ดีแล้วก็ให้ผลประโยชน์กับเราสูงสุดนะครับ ซึ่งวิธีนี้ง่ายๆครับผม ทักเจมาครับ <laughs> ก็จริงๆแต่ละบริษัทเนี่ยก็ต้องบอกนะว่าไม่ได้เด่นเรื่องบำนาญเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกบริษัทผิดนะ ผลตอบแทนนะตอนเราเกษียณน่ะมันสามารถจ่ายเงินต่างกันได้มากถึงหนึ่งเท่าเลยนะทุกคน ซึ่งผมไปเห็นตัวเลขหลังบ้านมาแล้ว แล้วก็ตกใจมากๆพอสมควรนะครับ เพราะบางบริษัทนี้ก็แบบผมว่านักคณิตศาสตร์ประกันภัยไม่รู้คิดผิดหรือเปล่านะ แต่แบบมันห่างกับตัวท็อปๆอะแบบเยอะมากจริงๆเนาะตรงนี้ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองทักผมมาครับ เรื่องประกันบำนาญ